ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทย ของอาจารย์ไอติม วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางเลขธูปตำไทยงวดนี้ สี่ เจ็ด หนึ่ง ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ